ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YESIKORN หลังจากที่เราได้สุ่มตามหาตัวละครโกริบัสระดับ เอส เอส อาร์ บวกในต้นเดือน แล้วก็ยังมาพร้อมกับความเกลืออีกด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาตามหาตัวละครโกริบัสอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวันสุดท้ายแบบนี้ แต่ในวันนี้มันจะไม่ใช่ความเกลือของเราที่ออกมานะครับ เพราะในวันนี้เรามาพร้อมกับดวงดีของเรานะครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่าดวงดีของเราจะพาตัวละครโกริบัสตัวนี้ออกมากี่ตัวนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสุ่มตามหาในสอง ไอ ดี กันเลยนะฮะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวละครโกริบัสในรอบกี่ใบกันนะครับผม let's go โอเค ก่อนที่เราจะไปสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้ ผมก็อยากจะขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมไม่มีคลิปลงเลยนะครับในช่วงนี้เพราะว่าติดธุระอยู่นะครับ โอเค และเมื่อพร้อมกันแล้ว เราก็จะไปตามหาตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับ ลูกแก้วตัวละครโกริบัสตัวนี้ต้องตกเป็นของเราอย่างแน่นอนนะครับ และใน ไอ ดี แรกแบบนี้ เราก็มีตัวดำของเราดองอยู่แล้ว สองร้อยสิบเจ็ด ใบนะฮะ ซึ่งเราก็จะมาตามหาตัวละครโกริบัสตัวนี้ เราจะต้องได้ก่อนการันตีอย่างแน่นอนนะครับผม และเราก็จัดไปเลยนะครับใน สิบ ใบแรก จะมีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกออกมาในรอบแรกหรือไม่นะครับสำหรับหินปลุกตื่นตัวละครนะฮะที่ผมหมายถึง โอเค และในรอบแรกแบบนี้ก็ยังไม่มีนะครับ มีแค่ตัวละครระดับ เอส อาร์ เท่านั้น และ ยี่สิบ ใบของเราในวันนี้ตัวดำของเรานั้น จะมีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ออกมาไหม สิ่งแรกที่เราต้องการนั่นก็คือตัวละครนะครับผม เป็นระดับ เอส เอส อาร์ ตัวละครโกริบัสนะครับ ซึ่งถ้าหากไม่มีตัวละครโกริบัสในร่างแรก เราก็จะไม่สามารถปลุกตื่นตัวละครให้กลายเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้นะฮะ แต่ในรอบนี้ก็เป็นระดับ เอส อาร์ ออกมาอีกตัว และนั่นก็จะเป็นตัวละคร Snake นั่นเองนะครับ โอเค และก็ออกมาอีกรอบหนึ่ง Genos และเราก็ทำการกดต่อไปนะครับเพื่อความรวดเร็วของเรา และเราจะมาลุ้นกันว่าตัวละครตัวนี้จะออกมาให้เราได้หรือเปล่านะครับ ก่อนการันตีนะฮะ ตอนนี้เราก็กดแบบรัวๆเลยนะครับ เพื่อที่จะได้รับตัวละครโกริบัสไปปลุกตื่นนะครับ ในรอบนี้ก็ยังไม่มานะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กดไปแล้ว ห้าสิบใบและในรอบนี้ก็คือรอบที่ หกสิบ นะฮะ ในรอบนี้ไปในรอบที่ หกสิบ แบบนี้กดไปแล้วก็มีแสงสีม่วงออกมาแค่ชิ้นเดียวนะครับ และนั่นก็จะเป็นอะไรเป็นไปไม่ได้ นอกจากตัวละคร Blue Fire นะครับ หกสิบ ใบของเรายังไม่มีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าลูกแก้วออกมาเลยนะครับ และในรอบที่ เจ็ดสิบ แบบนี้ มันก็จะต้องมีลูกแก้วหรือว่าหินปีศาจออกมาอย่างแน่นอนเรามาลุ้นในรอบนี้จะมีไหมนี่แสงสีส้มออกมาแล้วนะครับ แล้วแสงสีส้มนี้จะเป็นอะไร เรามาลุ้นกันนะครับ อาจจะเป็นตัวละครหรือว่าหินปลุกตื่น ไม่ก็หินพัฒนาปีศาจนั่นเอง และสิ่งที่ออกมานั้นก็คือ เฮ้ย บอกไว้แล้วว่าผมมากับดวงนะครับในวันนี้ เจ็ดสิบ ใบเราก็ได้หินปลุกตื่นตัวละครโกริบัสไปที่เรียบร้อยนะครับ ใน เจ็ดสิบ ใบเท่านั้น โอเค และเราก็ทำการกดต่อนะครับ เพื่อที่จะได้รับตัวละครโกริบัสร่างแรกนะฮะ และในรอบนี้ก็มีโหลดนิดนึงแล้วก็เป็นตัวละครไหมโกริบัสหรือเปล่า เป็นไหม ใช่ไหม ลมหายใจกรดนะครับผมและตอนนี้เราก็ได้ตัวละครกอริบัสไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสิ่งที่เราตามหาก็ครบแล้วนะครับผมตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะนั่นก็คือหินปลุกตื่นตัวละครกอริบัสแล้วก็ตัวละครกอริบัสระดับ เอส เอส อาร์ นะฮะโอเคแล้วเราก็ทำการกดต่อไปนะครับเพื่อที่จะไปตามหาหินพัฒนาปีศาจนั่นเองเพราะว่าตอนนี้เราก็ขาดหินพัฒนาปีศาจอยู่นะครับเราก็จะมาตามหาหินพัฒนาปีศาจแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อเราสุ่มครบหนึ่งร้อยยี่สิบใบเราก็สามารถไปรับการันตีได้อีกด้วยนะครับสำหรับหินพัฒนาปีศาจนั่นเองโอเคและตอนนี้เราก็สุ่มไปแล้วนะครับก็คือหนึ่งร้อยใบและในรอบนี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบใบนะฮะเราจะมาตามหาหินพัฒนาปีศาจจะออกมาหรือไม่ยังไม่ออกมานะฮะโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบใบแล้วนะฮะซึ่งในรอบนี้ก็จะต้องเป็นหินพัฒนาปีศาจอย่างแน่นอนที่ออกมานี่ไม่ใช่นะครับเป็นคอมบุ infinity เท่านั้นและหนึ่งร้อยสามสิบใบมันก็จะต้องมีหินพัฒนาปีศาจอย่างแน่นอน confirm นะฮะและจะออกมาหรือไม่ในรอบนี้มาลุ้นกันมาแล้วนะครับและสิ่งที่เราตามหาตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับหินพัฒนาปีศาจเราก็ได้หนึ่งชิ้นตรงนี้แล้วก็ไปรับที่การันตีอีกด้วยโอเคตอนนี้เราก็มารับการันตีตรงนี้ให้หมดกันก่อนนะครับเพื่อที่จะไปปลุกตื่นตัวละครโกริบัสของเรานะครับโอเคขออนุญาตกดรับของรางวัลตรงนี้กันก่อนเลยนะครับและเราไปเจอกับตัวละครโกริบัสกัน
A few moments later.
โอเคตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับตัวละครโกริบัสระดับ เอส เอส อาร์ ตัวปกตินะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับกับร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะครับตอนนี้เราก็ทำการประสานรูปภาพของตัวละครโกริบัสตัวนี้ให้หมดกันก่อนนะครับและเราก็ทำการปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ให้กลายเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมทุกคนโอเคเราก็ทำการปลุกตื่นไปเลย นี่นะครับผมประสานไปโกริบัสนะผมโจมตีหมู่นะฮะและตอนนี้ ไอ ดี แรกของเรานั้นพร้อมกับดวงจริงๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้โกริบัสตัวแรกมาแล้วนะครับโอเคและเราก็จะวาร์ปไปอยู่ใน ไอ ดี ที่สองนะครับเพื่อตามหาตัวละครโกริบัสตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ
One minute, thirty-seven seconds later.
มาแล้วนะครับผมและนี่ก็คือ ไอ ดี ที่สองของเราซึ่งเราก็ได้เตรียมตั๋วดำของเราอยู่ที่สองร้อยใบนะครับกับ ไอ ดี นี้ซึ่งเราก็จะมาตามหาตัวละครตัวนี้เหมือนกับ ไอ ดี แรกเลยนะครับและเป้าหมายใน ไอ ดี นี้ก็คือหินปลุกตื่นตัวละครกอริบัสแล้วก็หินพัฒนาปีศาจนะฮะและในรอบแรกเราก็กดไปนะครับสิบใบและสิบใบนี้จะมีตัวละครออกมาหรือไม่หรือว่าหินปลุกตื่นมาไหมสิบใบยังไม่มีนะครับผมในสิบใบแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปหวังมากนะฮะโอเคกดกันต่อนะครับยี่สิบใบนี่ลูกพี่ไซตามะของเรานะฮะวันนี้ไซตามะของเรานั้นมาพร้อมกับดวงจริงๆเลยนะครับผมไม่ต้องไปรับการันตี เราก็ได้ทำการปลุกตื่นตัวละครกอริบัสได้นะฮะ แต่ใน ไอ ดี นี้จะมากับดวงหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ดูแล้วนะครับผมเกี่ยวกับอาวุธเฉพาะของตัวละครกอริบัสนะครับ ซึ่งอาวุธเฉพาะของตัวละครกอริบัสนั้นเป็นอะไรที่โคตรเท่มากเลยนะครับ เป็นตัวละครที่มีอาวุธเฉพาะ สาม ดาว และก็มีการโจมตีแบบเท่มากๆเลยนะครับผมกับตัวละครที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกนั้นตัวละครตัวนี้ที่มีการโจมตีแบบบอกกันเลยว่าโคตรดีนะครับผมอนิเมะแบบสุดยอดมากโอเค ตอนนี้เราก็กดไปแล้วกี่ใบเนี่ย ไม่ทันได้นับเลยนะครับ โอเค ในรอบนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ มาแล้วนะครับ เป็นหินพัฒนาปีศาจนะฮะ ในรอบนี้แล้วมา สอง ชิ้นเลยนะครับสำหรับแสงสีส้มของเรานะฮะ ก็เป็นตัวละครโกริบัสร่างแรกนั่นเองนะครับ โอเค และตอนนี้เราก็ได้หินพัฒนาปีศาจหนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวละครอีกด้วยนะครับ มาในรอบเดียวกันเลยนะครับผม บอกไปเลยว่าวันนี้เรามาพร้อมกับดวงจริงๆเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ขาดแค่หินปลุกตื่นตัวละครโกริบัสเท่านั้นนะครับ โอเค เรามาลุ้นในรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ แปดสิบ ใบนะฮะ และเราก็มาลุ้นว่าในรอบนี้จะมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์เราหรือไม่ ยังไม่ออกมานะฮะ ถ้ามาในรอบนี้บอกเลยว่าโคตรฮาเลยนะครับ ได้ทั้งหินพัฒนาปีศาจ ได้ทั้งตัวละคร และก็หินปลุกตื่นตัวละครนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับผม ยังไม่ออกมาเลยสำหรับหินปลุกตื่นตัวละครโกริบัสนะฮะ รอบที่หนึ่งร้อยใบแล้วนะฮะ จะมีอะไรออกมาหรือไม่ หินปลุกตื่น ขอแค่หินปลุกตื่นเท่านั้น มาไหม ยังไม่ออกกันนะครับในรอบนี้ โอเค และเราก็ทำการกดกันต่อนะฮะ หนึ่งร้อยสิบใบ โอเค ในรอบนี้ก็ยังไม่มานะฮะ และหนึ่งร้อยยี่สิบใบนี้เราก็จะสามารถรับการันตีหินพัฒนาปีศาจอีกด้วยนะครับ ในรอบนี้มันก็ต้องออกมาอย่างแน่นอนนะครับผม การันตีไหม มา มาแล้วนะครับทุกคน และตอนนี้เราก็ได้หินปลุกตื่นตัวละครโกริบัสไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งใน ไอ ดี นี้ดวงดีกว่า ไอ ดี แรกเลยนะครับผม โอเค และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ไปรับการันตีหินพัฒนาปีศาจแล้วก็ไปปลุกตื่นตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับ เรามากดรับการันตีตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ เพื่อรับหินพัฒนาปีศาจแล้วก็ไปปลุกตื่นตัวละครโกริบัสกันนะครับ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับตัวละครโกริบัสใน ไอ ดี ที่สองแล้วนะครับ และเราก็ทำการปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ให้กลายเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวละครที่สองนะครับผม Let's go
Later.
โอเค และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะทำการปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ให้กลายเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวก นี่ครับผม ฟิวชั่นไปโกริบัสตัวที่สองเราก็ได้ไปที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งการสุ่มของเราในวันนี้บอกเลยว่าโคตรดวงดีมากเลยนะครับ ทั้งสอง ไอ ดี สุ่มแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบ ไม่ต้องไปรับการันตีเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆที่สุ่มหาตัวละครตัวนี้ สุ่มได้ในรอบกี่ใบ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเคแล้วในคลิปนี้กับการสุ่มตามหาตัวละครโกริบัสก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day bye bye.